หนูจะไปเข้าโรงเรียนหรือยัง หนูชอบไปเข้าโรงเรียนไหม อยากไปเรียนหรือยังครับ ฮะ อยากไปเรียนหรือยัง ยังไม่อยากไปเรียนเหรอ หนูมีแฟนหรือยัง คุณแม่ขอร้องสิ ไหนผีหลอกทำไงผีหลอก ผีหลอกเงี้ย ไปทำปากงั้นล่ะ ไหนผีหลอกไงผีหลอกไงเอาใหม่สิ ผีหลอกเงี้ยเหรอ แล้วถ้าเกิดโดนทหารยิงทำไง
บอง
ตายไงทหารตายไง
เอือดังแรง
เหรอทหารบอกว่าอะไร
ทหารบอกว่านอนได้แล้ว
ไหนลองเพลงพี่พรฟังดิ ลองเพลงอะไรได้ดิ
ก็ขาย
อ่ะเดี๋ยวพรเปิดเพลงเอเยให้ฟังนะ
บัง
เป็นแล้ว
นั่นแน่ นั่นแน่ ตึ๊กตึงตึ๊กตึงดึงตึ๊กตึง นั่นแหละแต่นั่นแหละ
แดงดึงก่อนแดงดึงก่อน
แดงดึงเลย เอ๊ะ เอ็มทำให้ดูน้องกายดูเลยน้องกายดูเลยนี่ อย่างนี้ลูก
กายเต้นพี่กาย
เต้นแล้วเต้นแล้ว เต้นแล้ว